นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสตูดิโอนี่ครับในวันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับก็ในวันนี้ท่านผู้ชมครับ ผมจะมาสอนแต่งปืนนะครับก็เป็นปืน Kilo หนึ่งสี่หนึ่งนั่นเองก็เป็นปืน ประจำเลยนะครับที่เคยสอนแต่งไปก็คือเป็นปืนแบบ ตอนซีซั่นไหนอะซีซั่นที่หนึ่งปะ น่าจะซีซั่นที่หนึ่งนะที่แบบใส่ Assault Rifle คือแบบ โดน buff มาเยอะมากแล้วโคตรแรงโคตรโกงแต่ในซีซั่นนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับเพราะผมเข้ากลับมาเล่นก็อาจจะครึ่งซีซั่นเลยนะท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวก่อนไปดูของแต่งเนี่ยอย่าลืมไลค์ subscribe ช่องนัทสตูดิโอด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับผมด้วยด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูของแต่ง Kilo หนึ่งสี่หนึ่งว่ามีของแต่งอะไรบ้างไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในหน้าคลังอาวุธหรืออันนี้ครับ loadout นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าของแต่งผมเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะครับผมจะใช้เป็นปากกระบอกปืนนะครับก็เป็นซูเปอร์อะไรอะ นั่นนะครับก็เป็นปากกระบอกปืนซูเปอร์นะครับมันจะช่วยในการเก็บเสียงได้ดีขึ้นนะท่านผู้ชมครับแต่มันจะลดระยะเวลาเล็งยิงนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ก็ โอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูอย่างที่สองครับลำกล้องปืนครับผมมาใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับมันจะบวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับระยะ damage แรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ stock นะครับผมใช้เป็นไม่ติดพานท้ายนะครับมันจะช่วยใน การระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ต่อมานะครับ perk นะครับผมใช้เป็น perk แบบ บวกความเร็ว reload นะครับท่านผู้ชมก็เวลาเรา reload หรืออะไรเนี่ย เวลาสมมุติเราสวนกับศัตรูอยู่เงี้ยท่านผู้ชมแล้วแบบ กระสุนเราหมดอ่ะแล้วมันก็จะ reload ให้ไวขึ้นนะเองท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามันก็เป็น perk ที่ได้ดีอย่างหนึ่งนะนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูของซ้ายครับคือ magazine ครับผมใช้เป็น แม็ก บี นะครับก็มันจะบวกความจุของ magazine ยี่สิบนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคท่านผู้ชมของแต่งก็ประมาณนี้นะก็อาจจะไม่ได้อะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูว่าสำหรับเจ้า Kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยหรือ Kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะแรงไหมในซีซั่นนี้ผมอย่างที่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีปืนอะไร buff nerf มาบ้างนะแต่เราไปดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนสำหรับเจ้า Kilo หนึ่งสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเสียงมันเบายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดีไม่ได้ใส่หูฟังนะท่านผู้ชมมือมันก็จะไปบัง รูเสียงเลยนะครับท่านผู้ชม มา ท่านผู้ชมครับมาเลยเรามาจะดูกันว่าของแต่งมันจะแรงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย เฮ้ยโอเคนะ คืนนี้ผมยังไม่ค่อยได้ยิงนะ ยิงไปตัวเดียวท่านผู้ชมครับ ช่วยเพื่อนที่สุด ไม่แตก โอ้โหแตกไปสองแล้วท่านผู้ชมครับโคตรแรง โอ้ยโคตรนิ่งอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เวอร์ เวอร์ แรงจัดอ่ะผู้ชมครับ มา ตอนนี้ระยะไหนก็มาดิครับ โอ้โหท่านผู้ชมตายกันมาผมเดินเข้าไปใกล้แม่งแม่งจัด คือถ้าถามว่ามันก็มีแรงดีดไหมก็มันก็ดีดนะแต่มันไม่ได้ดีดเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าเราคุมปืนได้โอเคมันก็โอเคนะท่านผู้ชม โอ้ดิสวยเพื่อน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมันก็ได้เพื่อนยิงเพื่อนผมอยู่ มา อุ้ย เอาดิ โอ้โห แรงจัดอะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ระยะกลางระยะไกลโคตรดีท่านผู้ชม แต่ระยะใกล้เราก็อย่าไปใกล้มากนะครับเพราะอาจจะเสียเปรียบลูกซองนะครับท่านผู้ชมครับ คือมันอาจจะเสียเปรียบเจ้าลูกซองได้นะครับดูดิ โอ้โหท่านผู้ชม ดูหูแม็กยังเยอะสามตัวก็ไม่หมดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผู้ชมบอกว่าเฮียมึงเล่นกับบอทไม่ได้บอทนะท่านผู้ชมครับ คือคนล้วนๆเลยนะ ไม่บอทนะครับ คือไม่บอทนะ ไม่บอทเลยนะ ดูดิ ความนิ่งท่านผู้ชม นิ่งเกิน โอ้ยโอ้ย อันนี้มันเดินมาใกล้ผมแตกไปดิ อันนี้ผมก็เข้าไปที่ผม โอเคเราใช้ทักษะโอเปอเรเตอร์บ้างนะท่านผู้ชมครับผมจะใช้ไปเจ้าตัวนี้แล้วกัน โอ้โห ขอยิงหน่อยละกัน อยากถล่มนี่ครับท่านผู้ชมครับ ขอถล่มนิดนึงนะครับท่านผู้ชม คืออยากยิงเล่นมันไม่รู้เลยเป็นไร ปืนไม่ต้องรีวิวแล้วยิงเล่นแม่งเลยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยโอเค
Keep on them. We're winning this one.
เหลือห้าคะแนนนี่ครับ เราก็ชนะแล้ว คือผมก็ยิงเล่นไปก่อนแล้วกัน คือนี่กูมารีวิวปืนเหลืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคนดูบอกไอ้เชี่ยมึงมารีวิวปืนวะเนี่ยอ๋อมันก็ยิงเล่นครับท่านผู้ชม เออเหมือนผมไม่ได้มารีวิวปืนนะมายิงปืนเล่น โอเค ท่านผู้ชมครับเราลงมาครับท่านผู้ชม มาต่อกัน เอาดิ มาดิ เวอร์ โอ้โห แตกไปครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเค เราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราเข้ามาอยู่ในเกมละ ก็นี่เป็นโหมด Free for All นั่นเองท่านผู้ชมครับ คือถ้าแบบผมเล่นไม่ดียังไงหรือเล่นกากไปยังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ คือผมก็ไม่ใช่คนเก่งแหละเออ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบ กากๆนิดนึง ไม่นิดนึงเลยอะเออน่าจะเยอะแหละ เอาดิ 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 มาดิ โหท่านผู้ชม แรงจัดอะบอกเลย แตกไปดิ เฮ้ยท่านผู้ชมคือมันแรงจริงนะ คือแบบไม่ได้ตอแหลเลยนะ คือแบบเฮ้ยมัน โกงมาก แต่ในซีซั่นนี้ก็ไม่รู้ว่า buff มาหรือเปล่านะ แต่คือแบบมันแรงอะ โอ้โหผมโดนหลังวะ ไม่เป็นไร มาต่อท่านผู้ชมครับ โอ้โหผมโดนอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม แม็กด็อกอะอะไรอะ เฮ้ยทำไมมัน มันอะไรก็โกงเกินไปป้า นี่ไงท่านผู้ชม <laughs> ตายแบบโง่ๆด้วยระเบิดตัวเองนะท่านผู้ชมครับ อย่าหาทำนะ ผมก็งงกับผมวะ งงกับตัวเอง ไปมาเลยมาเลยมาเลยแตกไป มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคแตกก่อน สวย โอ้โหโดนว่ะ น้องข้างบนโอ้โหเอเอ็มโฟนี่อะไรวะเนี่ย ผมเห็นคนเล่นเยอะมากนะท่านผู้ชมมาดิ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอเดินก่อน มาดิ มาดิมาดิมาดิ ท่านผู้ชมคือแบบเฮ้ยแรงจริงว่ะ คือตอนเนี้ย คือจะแพ้นะ ไม่เป็นไร ไหนวะท่านผู้ชม คือถามว่ามันก็แรงนะแต่ก็มันมันก็ไม่ได้โดนบัฟนานนะ เออแต่ถามว่ามันก็แรงมันถึงมันจะไม่ได้โดนบัฟบัฟก็เหอะแต่คือมันยังก็ยังแรงมีความแรงอยู่อ่ะ โอ้โหโอเค โอเคมาดิ ถึงจะไม่ได้โดนบัฟแต่ก็แรงนะครับท่านผู้ชม คือผมเล่นเก๊ๆกลางๆมากเว้ยไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะ เออกลัวท่านผู้ชมคนดูจะไม่ได้ยินเสียงนะท่านผู้ชม คือผมเล่นเก๊ๆกลางๆมากโอ้โหตายว่ะ โดนแม็กด็อกอย่า แม็กด็อกมันเป็นอะไรกับผมมากไหมเนี่ย เฮ้ย ในซีซั่นนี้ก็น่าจะเป็นปืนมีปืนอยู่สองแค่สองปืนนะที่ติด meta ท่านผู้ชม ก็จะมีเป็นพวก King King Six นะครับ แล้วก็เป็น อาร์ ซี บี อาร์ โฟร์ ของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้ยโดนหมากัด โอ้โดนหมากัดท่านผู้ชม เกมจะจบแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เกมจะจบแล้วอะ โอ้โห จบแล้วท่านผู้ชม นี่เราออกมาหน้าล็อบบี้ไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามีเสียงอะไรยังไงก็ต้องขอไปท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ ก็อย่างที่บอกว่าสำหรับเจ้า Kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย มันเป็นปืนที่โอเคนะ ในทุกซีซั่นถึงแม้มันจะไม่โดน buff นะครับ ก็โอเคอยู่ มันก็สามารถพอไต่ rank ไต่อะไรได้นะท่านผู้ชม มันก็โอเคสำหรับของแต่งนะครับ เดี๋ยวดูของแต่งของผมอีกทีนึงนะครับ ว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ของแต่งนะครับ ก็ผมได้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามีของแต่งอะไรบ้าง ก็มันจะเป็นบวกพวกอะไรความแม่นยำห้าสิบแปดนะครับ ระยะยิงหกสิบห้า แล้วก็ควบคุมประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ อ่ะก็ประมาณนี้ให้ดูสักแป๊บหนึ่งก่อนนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราออกไป ต่อกันเลย ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองเอาของแต่งไปใช้นะครับ ดีไม่ดีไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แต่ผมคิดว่า มันก็โอเคนะ ถึงแม้ปืนมันจะไม่ได้โดน nerf ไม่ได้โดน buff มา แต่ก็มาปืนมันก็ยังพอใช้ได้ พอไต่ rank อะไรได้ประมาณนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมไลค์ subscribe ช่องนั้นสตูดิโอด้วยนะครับ และอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ